สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ สมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคกลางนะครับ พุทธศิลป์ก็สมัยอู่ทอง วรรณะท่านนี้ออกสี แตกลายไข่นกประหลอดนะครับองค์นี้ องค์นี้นี่แตกลายสีไข่นกประหลอดนะเพื่อนๆ ดูพระพักเนี่ย เป็นผลมะตูมเลยนะครับมีหูทั้งสองข้าง ส่วนเกศท่านเนี่ย แทงทะลุซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ แทงทะลุขึ้นไป เราจะเห็นเส้น เส้นผ้าทิพย์ หรือเส้นนิสีธนะเนี่ย ชัดเจนนะครับองค์นี้เพื่อนๆดูนะครับ เส้นขอบประจกเส้นวาสนาเนี่ย คมชัดนะครับ ทิ้งยาวลงมามุดจมหายไปในซุ้มเรือนแก้ว หรือว่าซุ้มระฆัง เราวัดดูจะตรงกับเนี่ย ข้อศอกแขนตรงนี้นะครับ ฐานสิงห์นี่ก็ คมนะเป็นคมฝาเลยนะเพื่อนๆแล้วเหมือนกับว่าองค์นี้เป็นบล็อกไม้นะบล็อกเสี้ยนไม้นะ ทั่วองค์พระนี่จะเป็นรอยรอยขีดลายฝางเล็กๆนะ คล้ายกับบล็อกไม้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ จะเห็นชัดและใจเพื่อนๆได้ดูแบบใกล้ๆเนี่ยดูด้านข้างท่านนะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็ไม่เป็นคมสันนะเนี่ยมนลักษณะมนทื่อเลยนะเพื่อนๆนี่มนทื่อเลย นี่คือ ธรรมชาตินะครับวรรณะท่านก็จะออกสี ไข่นกประหลอดนะ เดี๋ยวเรา ดูกันแบบใกล้ๆพอประมาณจะให้เพื่อนได้เห็นนะครับ เราศึกษาแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะเพื่อนๆเราสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเราต้องตั้งสตินะ ตั้งสติแล้วเราก็หาข้อมูลให้เยอะ เราก็ไม่ต้องไปรีบเร่งรีบด่วนนะ ถ้าเราจะตัดสินใจ เช่าพระสักองค์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีองค์ความรู้ให้เยอะๆนะ เข้าใจรู้แหละว่ามีตังค์ที่จะ ปล่อยมีตังค์ที่จะ ซื้อมา <laughs> เช่ามาเนี่ย มีเงินก็ ไม่ได้เป็นเครื่องหมายว่าท่านจะได้พระแท้นะครับในปัจจุบันนี้ ถูกต้องไหมครับ ต้องขอบคุณเพื่อน เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่ถามไถ่ ขอเปิดราคาของพ่อใหญ่มหามาพ่อใหญ่มหาก็ยังไม่ได้เปิดให้เช่าในช่วงนี้นะครับ เพียงแค่นำมา เล่า พูดคุยกันในสภากาแฟนี่แหละครับ เพื่อนๆดูด้านในไหมครับด้านในแขนเนี่ยเนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ ม้วนเข้าไปด้านในเลย เนี่ยหูงดงามมากเลยนะหูท่านนี่ครับ ยาวประบ่านะครับยาวตกลงมาทิ้งลงมาอย่างเป็นธรรมชาติเห็นไหมเพื่อนๆนี่อ่อนช้อย ทิ้งลงมาอย่างเป็นธรรมชาตินะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านในด้านในซุ้มระฆังเห็นไหมครับ เนื้อนี่ก็จะม้วนนะม้วนเข้าไปด้านในไหมครับ เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อนๆดูใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เกศท่านก็ออกเหมือนกับ หวายผาซีกนะเพื่อนๆที่ครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะหวายผาซีก เนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในเลยนะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี่ รู้สึกว่าท่านจะปิ้นเข้ามาด้านในด้วยนะครับ ร่องเล็กๆนี่เห็นไหมครับเนี่ย กดเข้าไปเนื้อจะปิ้นเข้ามาด้านในหมดเลยนะครับเนี่ย นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับ บางท่านก็เรียกว่าสีท่านเหมือนสีไข่นกกระทาด้วยซ้ำไปนะเพื่อนๆเนี่ย มีนะครับ ท่านอาจารย์ท่านก็ได้กล่าวว่านะสีสีนกกระทาสีไข่นกกระทาสีไข่นกประหลอดนะ เพื่อนๆดูใบหูท่านนะครับ ยิงยาวลงมา แล้วก็มีเนื้อเกินออกมานิดหนึ่งที่ใบหูนี่คือความเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆให้เราดูอย่างนั้น แล้วเพื่อนๆสังเกตดู เหมือนกับเป็นเสี้ยนไม้ลายลายฝางอย่างนี้เลยนะครับนี่เล็กๆครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยมองหานะมองหาพระที่มีลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นี่คือข้าวน้ำมันตังอิวที่เราเห็นเนี่ย ข้าวน้ำมันตังอิว น้ำตาลเข้มเนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับ ความงามของท่านนะ จะให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะด้านหลังท่านเป็นยังไง เนี่ยคือด้านหลังพระสมเด็จเนี่ย งดงามเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะเนี่ยเม็ด เม็ดพระธาตุที่ยุบลงไปเนี่ยขอบของนี้จะไม่เรียบตึงนะครับเพื่อนๆขอบเขาจะแตกออกเหมือนรากผักชีนะที่เราเห็นนะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆอย่างนี้เราเราไม่ต้องมองข้ามนะเพื่อนๆดูสิครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยการปริออกเนี่ยก้อนมวลสารการปริออกเส้นเล็กๆเนี่ย เห็นไหมครับการปริออกของก้อน มวลสารก้อนผงพุทธคุณขาวๆคราบแคลไซต์ครับอนาคอไนต์เนี่ย เป็นลักษณะองค์นี้คล้ายกับพิมพ์เสี้ยนไม้นะเพื่อนๆบล็อกไม้นะองค์เนี้ย ด้านข้างท่านก็ไม่เรียบตึงนะด้านข้างท่านก็จะเป็น ลักษณะรอยปีแยกแตกออกอย่างนี้นะครับ เราดู ดูด้านข้างนะ เพื่อนๆเห็นเม็ดพระธาตุไหมครับ เม็ดพระธาตุนี่จมเลยนะครับ จมหายเข้าไปด้านในเลย เพื่อนๆดู ก้อนก้อนผงพุทธคุณนะเพื่อนๆเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณ เนี่ยความงามความฉ่ำ ความงามความฉ่ำของท่านนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูนะครับเป็นไงครับเนี่ย ดูดูพระพักตร์ท่านเนี่ยโอ้โหแบบ ลายขนกประหลอดนะเพื่อนๆนี่ ดูสิครับ แล้วลักษณะหวายผ่าซีกนะ นี่เราเราไม่ควรมองข้ามตรงนี้นะเพื่อนๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกหวายผ่าซีกนะเนี่ยนะ เห็นไหมครับ หวายผ่าซีก แล้วก็เนื้อด้านในก็ม้วนเข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ งดงาม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ